สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกัน ยี่สิบสาม พฤษภาคมพี่น้องนะครับผม วันนี้จะมาไล่ตัดยางพลาสติกพี่น้องครับนี่ จะมาตัด ยางยืดนะครับ ที่รัด กิ่งชวนชมเอาไว้พี่น้อง เพราะว่าชวนชม เขามี เขามียอดแล้วพี่น้องครับนะ แตกยอดแล้วพี่น้อง วันนี้ก็จะมาไล่ตัด ยางยืดที่ยังไม่ขาดออกไปพี่น้องนะครับ ว่าจะต้องรดน้ำพี่น้องครับจะให้น้ำแล้วพี่น้องนี่นะครับ สำหรับไม้ตัวนี้ก็หนักหน่อยพี่น้องนี่ นี่ครับ รากไหมพี่น้องรากไหมนะครับ ก็เลยต้องทำรากไปด้วยพี่น้อง วันนี้ก็จะมาไล่ตัด ยางยืดออกไปพี่น้องครับ เพื่อจะได้รดน้ำนะครับพี่น้องครับผมจะรดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยจะอัดน้ำกันเต็มที่เลยครับ หลังจากที่เขามี ยอด ออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับ เราไม่ต้องรอให้ยางยืดมันขาดพี่น้องนะครับ มียอดก็คือติดแล้วพี่น้องครับเราจะเอาแค่ยางยืดออกไปนะครับ ไม่อยากให้มันทะลุถุงพลาสติกพี่น้องเดี๋ยวมันแกะยากนะครับ ถ้าเราทำมือหนักหน่อยนี่ มันจะหลุดนะครับพี่น้องครับ เรานั่งแท่นเอาไว้มันอาจจะหลุดได้พี่น้อง ให้ได้แค่น้ำนะพี่น้องครับ อย่าเพิ่งเอาปุ๋ยมาใส่นะครับพี่น้อง ไม้เรายังไม่แข็งแรงพี่น้องครับ ยังไม่แข็งแรง อ่ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง หนึ่งต้นผ่านไปครับ เรื่องของเรื่องคือ รากมันไหม้พี่น้องนะครับ ก็สำหรับชวนชมที่เรานั่งแท่นเอาไว้พี่น้อง นี่นะครับนี่ ที่เราไม่เอา ถุงพลาสติกออกพี่น้องครับคือว่า ไม้มันปรับ ปรับตัวไม่ทันนะครับพี่น้อง ไม้ปรับตัวปรับสภาพไม่ทันพี่น้องครับ ก็แนะนำว่าให้เอาแค่ยางยืดออกก็พอนะครับไม่ต้องไปคายถุงด้วยนะครับปล่อยไปเลยพี่น้อง เราจะเอาไว้แบบนี้นะครับนี่ ทีนี้เราก็จะ มารดน้ำมันนะครับพี่น้องครับ ก็ให้น้ำเข้าไปครับ ถ้าเราเอาถุงพลาสติกออกนะครับพี่น้องครับ ไม้มันจะ <coughs> มันปรับตัวไม่ทันใบมันจะเหี่ยวเฉานะพี่น้อง เห็นไหมครับเนี่ย ตอนนี้ผม เพิ่งเอาออกนะพี่น้องครับที่แรกผมครอบไว้นะครับ พอ พออากาศมันเข้าไปข้างในได้ใช่ไหมพี่น้องทีนี้ไม้ก็เริ่มปรับตัวนะครับปรับสภาพนะครับ อย่างนี้เราก็ปล่อยไปก่อนพี่น้องครับนี่นะครับแต่เรารดน้ำได้แล้วพี่น้อง แบบนี้นะครับเนี่ยผมก็จะรดน้ำเลยนะครับ นี่ก็ออกดอกแล้วพี่น้องครับนี่ ไม้มันออกดอกพี่น้อง <coughs> มันจะออกดอกเร็วหน่อยพี่น้องครับ ถ้าไม้มันนั่งแท่นนะครับการนั่งแท่นเสียบยอดนะครับ ส่วนมากเขาจะเอาไว้ ทำสายพันธุ์พี่น้อง มันจะออกดอกไวพี่น้องครับถ้าเราตัดมานั่งแท่นไว้นะครับ อันนี้ติดแล้วมันก็ออกดอกพี่น้องครับ ทีนี้เราก็รอแค่ เอาน้ำมารดมันนะครับ นี่เลยพี่น้องครับนี่พี่ใหญ่ของเราพี่น้อง ผมก็จะไล่ตัดถุงพลาสติกไอ้ไล่ตัดไล่ตัดยางยืดออกไปเลยพี่น้องครับนี่ นะครับ ผมก็จะเอาน้ำมารดมัน เบาวิวพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็เหลือแต่พี่ใหญ่ของเราพี่น้อง นะครับ พี่ใหญ่ของเรา เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำมาให้พี่ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ ให้น้ำก็จะเอามะพร้าวสับมากลบ มากลบรากหน่อยพี่น้องครับนี่ กลัวว่ารากมันจะไหม้ก่อนพี่น้อง ไม้มันติดหมดแล้วพี่น้องครับแต่เรายังไม่ได้เอาถุงพลาสติกออกเลย ดึงแรงไม่ได้พี่น้อง กลัวว่ามันจะขาดนะครับกิ่งมันจะขาดพี่น้องครับ เราดึงขึ้นมาหน่อยก็ได้พี่น้องครับเนี่ยนะ นี่ครับถุงพลาสติกนะครับพี่น้องเราดึงขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ ให้มันรวมๆไว้ ยังไม่ต้องเอาออกพี่น้องยังไม่ต้องเอาออกนะครับ เราแค่มาเอายางยืดออกเฉยๆพี่น้องแต่ถุงพลาสติกเราไว้ก่อนครับ เพราะว่าเราจะรดน้ำมันครับ ไม้มันปรับสภาพไม่ทันพี่น้อง ไม้ก็เหมือนคนแหละครับ ปรับสภาพไม่ทันพี่น้องครับ แล้วก็เอาแต่ยางยืดออกก็พอ ส่วนกิ่งที่ มันทะลุถุงพลาสติกออกมาแล้วก็ ช่วยมันดึงออกหน่อยนะพี่น้อง เราต้องเอาออกเลยนะครับไม่ต้องรอ กลัวมันขาด เดี๋ยวผมจะเอามีด ค่อยๆไล่ตัดเอาพี่น้องครับนี่ จะเอามีดค่อยๆไล่ตัดถุงพลาสติกออกพี่น้อง เพราะว่าผมถ้าผมดึงน่ะ มันเคยขาดพี่น้องครับเคยขาด ผมก็เลยไม่กล้าดึงพี่น้อง กลัวต้องซ่อมพี่น้องครับกลัวต้องซ่อม สงสารกิ่งนี้เหลือเกินพี่น้องครับนี่ เบอร์สิบสี่เบอร์อะไรน้อนี่พี่น้องครับกิ่งสั้นนิดเดียวพี่น้อง อุตส่าห์แตกตากิ่งให้นะครับ แตกยอดให้พี่น้อง ผมก็จะดึงขึ้นอย่างนี้พี่น้องครับนี่ นี่ครับ เราต้องดึงพี่น้องครับดึงให้มันคลายหน่อยนิดนึงครับนะ พร้อมที่จะให้น้ำเต็มที่แล้วพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ เลี้ยงไว้ ให้น้ำเลี้ยงไว้ในร่มที่มีแสงลำไรก่อนพี่น้องนะครับสักเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกแดดพี่น้อง สำหรับไม้นั่งแท่นนะครับนี่ ตัวนี้ก็สิบเอ็ดสีพี่น้อง ยังไม่ได้ไล่สีให้ดูเลยนะครับไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนครับนี่ แต่วันนี้จะอัดน้ำก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งให้ปุ๋ยนะครับพี่น้องเราให้ได้แค่น้ำนะครับนี่ ให้ได้แค่น้ำอย่างเดียวครับผม นี่นะครับ ไม้มันจะชะงักไประยะหนึ่งพี่น้อง นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะฟื้นตัวนะครับเพราะว่าเราดึงดึงถุงพลาสติกออก ไม้มันปรับตัวไม่ทันพี่น้องนะครับ แต่ก็ไม่ตายนะครับมันไม่ตาย มันแค่ปรับตัวไม่ทันนะครับ สักพักหนึ่งพอเราให้น้ำไป เขาก็จะปรับตัวของเขาเองนะครับพี่น้อง ลักษณะนี้ก็ คลุมรากหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ถ้าแดดมันแรงมันจะไหม้เอานะครับ รอให้เขาบานก่อนพี่น้องครับ จะได้ดูความสวยของเขาไม้ต้นนี้นะครับพี่น้อง ฝนก็จะตกแต่ไม่ตกครับ ลักษณะนี้เราจะต้องเอาสแลนมาครอบมาคุมไว้พี่น้องครับนี่ ป้องกันรากไหม้นะครับ เพราะว่าเรายกสูงมากนะครับ ต้องใช้สแลนพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นนั่งแท่นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเรื่องของการ <coughs> ให้น้ำนะครับพี่น้องครับ ว่าการให้น้ำไม้นั่งแท่นให้ได้ช่วงไหนนะครับพี่น้องครับก็คือ ช่วงที่เขา แตกยอดใหม่นะครับ และเราก็จะต้องแกะถุงพลาสติกออกด้วยไอ้ยางยืดออกด้วยพี่น้องนะครับ เอาแค่ยางยืดออกพี่น้องครับ ยังไม่ต้องไปดึงถุงพลาสติกออกนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะชะงักนะครับพี่น้อง เอาถุงพลาสติกไว้อย่างนั้นแหละนะครับ เลี้ยงไปก่อนสักสามสี่วันพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดึงถุงพลาสติกออกนะครับ สำคัญมากๆเลยอย่าเอาปุ๋ยไปใส่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไม้มันจะเสียหายนะครับพี่น้องรอให้เขาฟื้นตัวก่อนนะครับ เราค่อยเปลี่ยนดินให้ให้ปุ๋ยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการดูแลไม้นั่งแท่นพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นั่งแท่นเอาไว้ก็ มันมียอดใหม่มาก็เอายางยืดออกเลยนะครับยางยืดออกพี่น้องเดี๋ยวมันจะทะลุถุงพลาสติกพี่น้องครับ ถ้าทะลุถุงพลาสติกได้นะครับ มันจะ ดึงออกยาก บางทีมือเราหนักพี่น้อง เราดึงแรงๆนะยอดหักก็ได้นะครับผม ลาไปก่อนครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับฝนก็จะมาแล้วพี่น้อง ไม่รู้จะมาหรือเปล่า คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ